แกะกล่องส่องพระกันอีกแล้วนะครับนะก็มีพระที่ส่งมาเยอะมากเลยครับจากทางบ้านนะครับนะปู่ทวด24โอ้โหอันนี้แท้เลยนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่แต่สภาพนี้โดนจมูกหน่อยนะโอ้มีเหรียญหน้าเนนนะครับนี่เหรียญพับพาปี17ครับอย่างนี้สวยๆก็เรทอยู่ประมาณนะครับนะอาจจะประมาณนะครับพันบวกลบนะครับนะพันกว่าบาทนี่ส่งมาจากชนเลยนะเนี่ยสงสัยเป็นค่ายที่จนคนที่ใช่ไม่ใช่นะครับ สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้ก็แกะกล่องส่องพระกันอีกแล้วนะครับนะก็มีพระที่ส่งมาเยอะมากเลยครับจากทางบ้านนะครับนะเดี๋ยวเรามาค่อยๆแกะกันดูนะครับว่ามีพระอะไรบ้างและจะได้เช่าหรือไม่ได้เช่าครับไปชมกันเลยครับเรามาเริ่มกล่องแรกกันก่อนครับ มาครับ24ปู่ทวด24โอ้โหอันนี้แท้เลยนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่แต่สภาพนี้โดนจมูกหน่อยนะเดี๋ยวนี้โทรคุยเจ้าของราคาอยู่ประมาณหลักพันกลางๆถึงปลายๆนะครับนะนี่ก็เป็นรูปเหมือนพ่อทรงครับนี่เดี๋ยวติดต่อเจ้าของไปอีกทีครับมานะครับกล่องที่2เลยครับมา อ๋ออันนี้นี่เป็นเหรียญนางเหลียวครับนี่เช่าจากพี่ชายจากเชียงรายครับ นี่ส่งมาขายโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วครับเหรียญนางเหลียวหลวงพ่อเกษมเขมโกครับนี่นะครับนะนี่นะครับนะสภาพนี้นะครับบล็อกนิยมนะก็อยู่ประมาณเรทนะครับอาจจะ 5,000 ถึง 8,000 นะครับนะนี่ครับอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวโอนเงินเรียบร้อยแล้วอันนี้ซื้อขายจบแล้วนะครับมาครับ นี่ต่อเลยครับ เหรียญหมอชีวกครับนี่อันนี้ก็อยู่ประมาณโอ้อันนี้เป็นบล็อกธรรมดาด้วยนะเนี่ยแยกไงรู้ไหมถ้าบล็อกธรรมดานิยมต่างกันนะถ้านิยมก็หลายๆพันครับถ้าธรรมดาก็ขายได้อาจจะหลักร้อยพันบวกลบครับนี่สังเกตนะจะมีจุดอยู่ตรงนี้เห็นไหมจุดกลมๆครับตรงภาษาจีนตรงข้างๆนี้อันนี้มีอย่างนี้เป็นบล็อกธรรมดานะเหรียญหมอชีวกแต่ถ้าไม่มีก็หลายๆพันครับนี่หลักร้อยเดี๋ยวติดต่อเจ้าของไปแล้วกันนะครับนะต่อมาครับ ปุ๊บโหนี่เป็นชุดพระหลวงพ่อเกษมนี่เดี๋ยวติดต่อเจ้าของไปนะครับนะโอ้มีเหรียญหน้าเนนนะครับนี่เหรียญพับพาปี17ครับอย่างนี้สวยๆก็เรทอยู่ประมาณนะครับนะอาจจะประมาณนะครับพันบวกลบนะครับนะพันกว่าบาทโอ้ยนี่ออกปลาจีนนี่ดูดีๆนะเวลาไปซื้อนะถ้าเขียนว่าออกปลาจีนบุรีตรงนี้เขียนว่าปลาจีนบุรีนะตรงนี้นะหลักร้อยนะครับนะส่วนนี้ปิดตาก้นสีนี่ก็อยู่หลักพันกลางๆครับนะครับนะอันนี้ก็อยู่ประมาณเรท 2-3 พันนะครับนะเหรียญหน้าเนนพ่อเกษมครับแตงโมสภาพน่ารักอย่างนี้ก็หลักร้อยนะจ๊ะล็อกเก็ตก็อาจจะพันบวกลบนะครับนะอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวติดต่อเจ้าของไปครับนะ มาครับ ครับอันนี้ก็เหรียญหลวงปู่สวงนะครับนะปู่สวงอย่างนี้ก็ไม่แพงนะครับ1,000 2,000ครับคนสีโอ้โหชุดนี้ย่อยเลยเนี่ยใครส่งมาเอ่ยเหรียญพ่อนี่จะไม่แท้ด้วยไหมเนี่ยกูเพิ่มเนี่ยกูเพิ่มก็ไม่แท้ครับอาจจะส่งคืนกลับนะเนี่ย ดูพ่อคูณหน่อยดิพ่อคูณใช้บล็อกนิยมไหมมีรุ่นนะเอาบล็อกธรรมดา3ไม่แตกนะครับไม่เล่นเลยนะนี่น่าจะไม่ได้สักองค์เลยนะชุดนี้เดี๋ยวส่งคืนให้นะครับชุดนี้ นี่ก็แท้นะครับนะนี่นะครับดูง่ายๆเลยครับเดี๋ยวผมขอส่องแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันมีเก๊พวกเม็ดจุดอันนี้แท้ครับเหรียญ F16 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนี่ขายได้พันบวกลบนะครับนะอันนี้ก็เหรียญพ่อแดงครับอันนี้เขาเรียกว่ารุ่น4ครับนะอย่างนี้ก็หลักพันนะครับอาจจะ 1,500 ถึง 2,000 อยู่ที่ความสวยอ่ะเดี๋ยว inbox ลูกค้าไปแล้วกันนะครับนะ พ่อปานนี่หยิบมาขึ้นมาพ่อปานเก๊นะไม่ดีแน่นอนปานไม่แท้นะครับนะพ่อปานไม่ดีนะครับนะโอ้โหไม่แท้ไม่แท้เยอะเลยเนี่ยมีแท้ก็เหรียญพ่อเกษมปี3กว่าพ่อแดงก็ไม่แท้ไม่แท้ไม่แท้เลยไม่ต้องลงกล้องเลยครับเจ้านี้โอ้โหไม่แท้เลยปูสุกรุ่นแรกก็ไม่แท้ครับสวยๆเป็นล้านนะเหรียญบวมครับนะพวกนี้ถ้าดูบ่อยๆถ้าคนที่เคยอยู่กับพระบ่อยๆนะครับเห็นพิมพ์พระบ่อยๆนะครับแค่ดูบางทีไม่ต้องลงกล้องก็รู้แล้วครับอย่างนี้เก๊แน่นอนครับชัวร์ครับนะเดี๋ยวส่งคืนให้นะครับ FC ครับ โอ้โหชุดนี้ครับลึกลับซับซ้อนนี่ปู่ทวดวัดนวลหลักร้อยอย่างนี้ครับวัดนวลนะครับหลักร้อยครับเหรียญปู่ทวด เดี๋ยวชุดนี้ติดต่อเจ้าของไปนะครับนะจะพอมีเล่นย่อยๆนะครับนะพอโอดนี่ก็อาจจะพันบวกลบครับสภาพสึกหน่อยเหรียญพอเงินนี่ออกนอกวัดนี้ไม่แพงครับนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวติดต่อเจ้าของไปแล้วกันครับ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้โหชุดนี้แท้เยอะนะแค่หมุนซองก็รู้นะครับไม่ใช่ครับไม่เก่งขนาดนั้นพอจาดนี่สวยๆก็หลักร้อยโอ้ยอย่างนี้หลักร้อยนะครับนะหลังยันไม่คมชัดเท่าไหร่พวกนี้จะไม่ค่อยแพงครับไอ้ไข่รุ่นหลังพ่อผางหลักร้อยอันนี้ก็เป็น2493ครับเขาเรียกว่าเนื้อดินสุโขทัยนะครับนะวัดทับพึ่งนะครับนะอ่ะ หลักร้อยครับพอเขียนอย่างนี้ก็ไม่แพงนะครับพอเขียนดูรอพอเขียน ติดต่อไปครับเจ้านี้ครับ มาแล้วครับเหรียญกองพันเชียงรายครับสภาพนี้ก็อยู่ประมาณนะครับหลักพันกลางๆหลักพันปลายนี่ก็หลักพันต้นๆเลยนะครับนะ 2-3 พันบวกลบครับอย่างนี้เดี๋ยวติดต่อเจ้าของไปนะฮะนะ นี่ครับเหรียญแตงโมครับหลวงพ่อเกษมครับนะครับนะบล็อกดาวกระจายนะครับนะอย่างนี้ก็เรทหลัก 1,500 ถึง 2,000 บวกลบนะครับนะอ่ะเดี๋ยวติดต่อเจ้าของไปครับมา2กองสุดท้ายแล้วลูกค้าครับเรามาถึงช่วงท้ายรายการไลฟ์จะมีอะไรโอ้โหกองนี้หนักสงสัยพระเยอะนี่ส่งมาจากชนเลยนะเนี่ยสงสัยเป็นค่ายที่จนคนที่ใช่ไม่ใช่นะครับ ค่ายที่จนคนที่ใช่ไม่ใช่นะครับมีอะไรกันบ้างเอ่ย เป็นพระย่อยๆนั่นเลยนะเนี่ยผู้ดูก็ไม่น่าแท้ครับผู้ทรงบุตรสิงห์มีแท้บางส่วนครับเดี๋ยวนี้ผมติดต่อกลับไปแล้วกันนะครับนะส่วนใหญ่จะเป็นพระย่อยๆนะครับมากล่องสุดท้ายครับ โอ้โหนี่ใครนี่ซ้อนสองครับมอไซค์ซ้อนสอง
What? Bro, what are you talking about, man?
พระใหม่ไพลีใหม่โอ้โหปิดตาพ่อแก้วรุ่นหลังตรงพันหนวดในหลวงไม่เล่น สมเด็จไม่เล่นเลยนะครับนะ ชุดนี้มีอะไรที่น่าพอสนใจไหมจากดูรวมๆแล้วโอ้โหน่าจะต้องส่งคืนนะชุดนี้ครับโอ้นี่เหรียญชินราชก็ไม่เล่นครับชุดนี้ผมขออนุญาตส่งคืนแล้วกันนะครับนะยังไม่มีอะไรเลยครับมามีรูปหล่อเงินพ่อเกษมแท้องค์เดียวโอเคครับสำหรับพิกัดร้านนะครับร้านจะอยู่ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับอยู่แถวย่านรังสิตนะครับร้านนะครับจะอยู่ติดกับเทศบาลนครรังสิตนะครับถ้าขับเลยเทศบาลนครรังสิตมานะครับเส้นรังสิตปทุมธานีนะครับเลยเทศบาลนครรังสิตมาประมาณ200 เมตรนะครับร้านนะครับจะอยู่ระหว่างซอย 19 21 นะครับก่อนถึงสะพานลอยนะครับส่วนท่านที่ส่งรูปมาขายนะครับส่งมาตาม Line แอดที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะโดยพิมพ์ @ นำหน้านะครับตามด้วยภาษาอังกฤษนะครับ A พิมพ์เล็ก 3 ตัวและตามด้วยเลข 7 4 ตัวนะครับจะตอบกลับเฉพาะที่สนใจเท่านั้นนะครับฝากติดตามไลฟ์สดเพจ A ลำปาง Live ด้วยนะครับแบ่งปันพระแท้นะครับทุกวันนะครับเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ